บ่อขยะเก่าของเทศบาลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าตอนนี้ขยะคือมหาศาลนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะรับขยะได้เพิ่มอีกแล้วซึ่งขยะทั้งหมดนี้เป็นขยะจากการท่องเที่ยวในพื้นที่รอบๆดอยอินทนนท์ครับ ปัญหาขยะไม่เพียงแต่ส่งผลต่อความสวยงามของธรรมชาตินะครับยังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในพื้นที่อีกด้วยขยะบางประเภทอย่างเช่นพลาสติกและก็โฟมในช่วงหน้าร้อนก็นับเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้เกิดไฟไหม้บ่อขยะหลายครั้งครับ แม้อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ได้ดำเนินมาตรการลดปัญหาขยะหลายประการนะครับอย่างเช่นการรณรงค์ขยะคืนถิ่นที่ให้นักท่องเที่ยวเก็บขยะของตนเองกลับไปทิ้งที่บ้านการเพิ่มจำนวนถังขยะแยกประเภทแล้วก็รวมไปถึงการจัดกิจกรรมเก็บขยะร่วมกับชุมชนท้องถิ่นแล้วก็อาสาสมัครแต่ความสำเร็จในการแก้ปัญหาจริงๆมันอาจจะต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ด้วยครับ